彼は危険人物だ。地球連邦政府の秩序を乱す者だ。
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเราจะมาพูดถึง Mobile Suit Gundam Hathaway Flash 2021 บน Netflix ค่ะ ให้ใช้ชื่อหัวข้อเลยนะว่า ไม่อิน ไม่อิ่ม และไม่ปลื้มอ่ะ ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ รัฐมนตรีสาธารณสุขตายแล้ว ถ้าโลกนี้ยังมีคอร์รัปชัน อย่าว่าแต่เราจะมองหาวันพรุ่งนี้ แค่วันนี้ก็อยู่ยากแล้ว ภาพชาผ่านแท็บเล็ตค่ะ ที่จั่วหัวมานะคะ ก็คือส่วนที่ดีในหนังเรื่องนี้ที่กอบรัฐมองเห็น อาจจะเป็นเพียงเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะมี 3 ตอน นี่แค่ตอนแรกเราก็เลยอาจจะไม่อินก็ได้ เกาลัดก็จะขอรีวิวเฉพาะตอนแรกนะคะ เกาลัดเนี่ยรู้จักฮาซาเวเนี่ยจากเรื่องชา Counter Attack ค่ะ เด็กหนุ่มเกรียนที่ขโมย mobile suit ไปหาสาว แต่เขาเนี่ยก็เป็นคนแรกนะคะที่ไปดัน acid ที่จะหล่นใส่โลกได้นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะจากเกม Super Robot War Z หรือ Z นะคะ กับ X แล้วก็ SD Generation Genesis นะคะ เป็น DLC ค่ะ ตามเรื่องที่เกาลัดรู้เกี่ยวกับเขาเนี่ยก็คือเขาเนี่ยนับถือชา แล้วก็เชื่อในแนวคิดของชาว่าถูกต้อง การอพยพคนออกจากโลกแล้วก็ปล่อยให้โลกเนี่ยฟื้นฟูตัวเองก่อน ในขณะที่พวกที่มีอำนาจบนโลกเนี่ยก็หวงอำนาจหวงผลประโยชน์เกินกว่าจะอพยพคนบนโลกนะคะ ละตำแหน่งแล้วก็เริ่มต้นใหม่ก็ไม่ยอม แล้วเนื้อเรื่องของเขาเนี่ยก็คือ 12 ปีต่อมานะคะ จากชา Counter Attack นะ UC 0093 นะ มาถึง UC 0105 Hathaway นะคะ เติบโตแล้วก็กลายเป็นผู้นำกลุ่มต่อต้าน รัฐบาลภายใต้ชื่อมาฟตี้นะคะ ที่ดำเนินตามแนวคิดของชา แต่ในซีรีส์ตอนแรกที่เกาลัดได้ดูเนี่ยก็มีความขัดใจในหลาย ๆ อย่างค่ะ เอาที่ชอบก่อนนะ นอกจาก 3 ประโยคข้างต้นเนี่ยก็ยังมีกราฟิกเนี่ยยอมรับนะว่าทำได้สวยแล้วก็ดูร่วมสมัย แม้จะเน้นภาพนิ่งเยอะๆอ่ะนะกับแบบจุดขยับบนภาพมันก็ยังไม่ค่อยเนียนอะ แต่โดยรวมมันก็คือสวยนะ กับ character นางเอกเนี่ยกิกกี้ก็ทำได้ค่อนข้างน่าสนใจนะ ผมปลิวไสวอยู่ในยานอวกาศคือก็สวยอะ่ะตัวละครมาฟตี้ก็ดูดีนะ ก็มีความคล้ายพ่อไบรท์โนอานะคะ แล้วก็ดูแบกความทุกข์แล้วก็ขบคิดอะไรตลอดเวลา เท่านี้ที่ดีละหมดทั้งเรื่องละ ส่วนที่เกาลัดขับข้องใจมากเลยอย่างแรก คือเขาเล่าเรื่องไวมาก ไวจนแทบไม่รู้เรื่องแล้วก็จับประเด็นไม่ได้อะ แล้วก็เอาเวลาไปทิ้งกับกิกี้อ่ะ คือกิกี้ออกมาทีหนึ่งต้องแบบ สยายผมตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย คือขนาดนั่งอยู่ในที่ที่มันไม่มีลมแล้วผมจะคือจะสยายอะไรก็ไม่รู้จะต้องพลิ้วฟุบฟุบฟุบตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนนี้ก็คือเร็วสมชื่ออะคือ เรื่องก็เร็วสมชื่ออะฮาซเวย์คือฮาซเวย์จริงๆอะฮาซเวย์แฟต คือมาไวไปไวอะนะคะเนื้อหาของฮาซเวย์หรือมาร์ตี้เนี่ยแทบไม่รู้เรื่องเลยอะคือเรียกว่าถ้าไม่มีพื้นถ้าคนไม่มีพื้นจากกันดั้มต่างๆมาแล้วอะตามไม่ทันแน่นอนนะคะ เสียงพากย์ของไทยค่ะคือ กิกี้เนี่ยคือส่วนตัวเกาลัดเลยนะมันไม่ smooth อะเกาลัดรู้สึกว่ามัน fake มากเลยอะ คือกิกี้อะเขาจะมาแนวเดียวกับ เจ้า ชื่ออะไรนะลืมคือเขาจะมาแนวเดียวกับเจ้าที่คู่กับฮีโร่ยุยอะ เขาจะมาแนวนั้นอะ มาแนวแบบว่าดูเป็นผู้หญิงที่ดูแบบภูมิฐานหน่อยมีความลับ อะไรอย่างเงี้ยเซ็กซี่มีความลึกลับอะไรอย่างเงี้ย character แบบจากภาพก็มีความคล้ายกับอ๋อลีลีน่าลีลีน่าของกันดั้มวิงอะแต่อยู่ดีพอ ภาคพูดออกมาเนี่ยเสียงเหมือนลิกุในแบบ Final Fantasy X2 อะค่ะ นะคะคือเสียงแบบ อะไรอย่างเงี้ยคือตัดเสียงให้พยายามมันน่ารักอะมันก็เลยดูแบบไม่เหมาะกับ character ของเขาอะซึ่ง character เขามันดู แบบเหมือนลีลีน่าดูแบบเป็นผู้หญิงดูลึกลับเซ็กซี่ดู ฉลาดดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่กลายเป็นเสียงพากย์มันงงแงงแงไม่รู้นะคะก็ขัดใจกับตรงเนี้ยนะคะมันเหมือนกับ character กับเสียงมันไม่ตรงกันนะคะนะต่อมานะคะก็มีฉากเปิดตัวกันดั้มแบบอลังการ โฉบออกมาสักฉากเนี่ยทั้งที่แบบเพเนโลเป้ mobile suit ของมาร์ตี้เนี่ยคือสวยมากๆเลยอะแถมฉากต่อสู้เนี่ยก็เป็นตอนกลางคืน ดันแบบไม่เห็นอะไรเลยอะคือเปิดคือมาปุ๊บวิบวับวิบวับแวบไปแวบมาที่เห็นชัดๆนะคะก็คือตอนยิง missile ตอนเดียวอะคือเห็นแค่ตอนเดียวแค่นั้นนะนอกนั้นก็วิบวับวิบวับคือ เราอยากเห็นหุ่นชัดๆหน่อยมีท่าให้มันแบบเห็นให้มันชัดๆนิดนึงได้ไหม เกาลัดเนี่ยสารภาพว่าไม่ได้ดูกันดั้มมานานแล้วแล้วที่กลับมาดูเนี่ยเพราะเห็นว่ามันเกี่ยวข้องกับชานะ แต่ก็กลายเป็นว่าเฮ้ยกลับมาดูเนี่ยคือภาพมันก็สวยขึ้นเยอะมากนะ มันสวยจริงแต่ว่าหนังอะมันกลับไม่ได้ทำให้เรามีความรู้สึกประทับใจเลยอะนอกจากภาพท่านชาที่อยู่ในแท็บเล็ต <laughs> ส่วนเกาลัดนะให้คะแนนตรงเนี้ย5 เต็ม 10เลยอะเพราะว่าภาพท่านชาเลยอะ ทีนี้มาฟังส่วนเพิ่มเติมกันค่ะ เพิ่มเติมนะคะ 1 มาฟตี้นาอูอีลินเนี่ยเขาเป็นการใช้ศัพท์จาก 3 ภาษา ซูดาน อาหรับ ไอริชค่ะ ซึ่งแปลว่าราชาผู้ชอบธรรมของผู้เผยแพร่วจนะ หมายถึงตัวของฮัสเวย์เองค่ะ ที่สืบทอดเจตนารมณ์ของชา 2. รัฐมนตรีสาธารณสุขตายแล้ว ถ้าโลกยังมีคอร์รัปชันอย่าว่าแต่จะมองหาวันพรุ่งนี้ แค่วันนี้ก็อยู่ยากแล้ว ประโยคนี้นะคะก็เป็นจริงในโลกระบอบทุนนิยมค่ะ การคอร์รัปชันเนี่ยเกิดขึ้นในทุกวงการ โดยเฉพาะทางการเมือง เมื่อมีอำนาจก็แสวงหาผลประโยชน์ และการรอให้สำนึกผิดชอบชั่วดีเกิดขึ้นเองเนี่ยมันช้าเกินไป และทำลายชีวิตคนอื่นมากกว่าหนึ่งชีวิต 3. แนวคิดของชาเนี่ยก็มีแนวคิดว่าโลกเนี่ยบอบช้ำจากสงครามมามากพอแล้ว มนุษย์เนี่ยควรอพยพจากโลกเพื่อที่จะไปฟื้นฟูตัวเอง คือปล่อยให้โลกเนี่ยได้ฟื้นฟูตัวเองค่ะ แล้วก็ย้ายออกมาอยู่ในอวกาศ แต่ความคิดของเขาเนี่ยก็ถูกกีดกั้นนะคะ โดยผู้มีอำนาจในโลก และประชาชนบางส่วนก็ไม่เข้าใจนั่นเอง ความคิดของชานะคะเป็นการผสมผสานนะคะ ระหว่างฟาสซิสต์นะคะกับ conservative คืออนุรักษ์นิยมค่ะ คือเขาเนี่ยพยายามที่จะรวมให้เป็นหนึ่ง แล้วก็จัดระเบียบโลกให้แบบเป็นโลกใหม่อะไรเงี้ย แต่ก็ยังคงพยายามอยู่ในขนบแบบเดิมๆ ภายใต้การควบคุมของเขานั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ